ต้มปลาคอใหญ่พี่น้อง โอ้ย ต้มส้มปลาคอใหญ่แซ่บๆ พี่น้องเบิ่ง ป๊าดโธ่ มา แซ่บๆ นำพอนบ่าวเหนือพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มาพบพอนบ่าวเหนือพาจวดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้พอนบ่าวเหนือได้เมนูต้มปลาคอใหญ่พี่น้อง โอ้ย ต้มส้มพี่น้อง ใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้องเอ้ย บ่มีหมดส้มก็เลยใส่ใบมะขามอ่อน ก็จวดคือกันพี่น้อง นี่โตใหญ่ๆ เกือบกิโลหนึ่งพี่น้อง มาแซ่บๆ พอนบ่าวเหนือพี่น้อง เอาเครื่องกับก็จะบ่มีหลายพี่น้อง มื้อนี้มีแต่ใบแป้งนัว แล้วก็จะได้ผักไซมาจักหน่อย ใส่กับแจ่ว แจ่วหัวหอมเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วหัวหอม ข้าวเหนียว โอ้ย นึ่งมาใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลย สดๆ ฮ้อนๆ พี่น้อง มาแซ่บๆ พอนบ่าวเหนือพี่น้อง โอ้ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ต้มปลาคอใหญ่พี่น้อง กับบรรยากาศ โอ้ย ตอนสวยพี่น้อง ฟ้าลมแฮงจักหน่อยนะ มาแซ่บๆ พอนบ่าวเหนือพี่น้อง เอาก่อนสิจวดคือเก่าพี่น้อง ขอบใจพี่น้อง FC เบิดทุกผู้ทุกคนที่ติดตามรับชมพอนบ่าวเหนือตลอดมาพี่น้อง บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้อง ขอบใจหลาย มาแซ่บๆ พอนบ่าวเหนือพี่น้อง โอ้ เติมความจวดจักหน่อยพี่น้อง โอ้ย เพื่อความจวดนะ เอาใส่ในแล้วนะ ก็ใส่อีก เอา เติมเข้าไปพี่น้อง เพื่อมันจวดจักหน่อย นี่ ใส่พอประมาณเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ใส่หลาย ขึ้นกับตามความที่กินได้พี่น้อง ถ้ากินได้หลายก็ใส่หลาย ใส่พอมันจวดจักหน่อย เติมความจวดจักหน่อย มาแซ่บๆ พอนบ่าวเหนือพี่น้อง โอ้ หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ซอกกินหม่องแซ่บมันก่อนพี่น้อง โอ้ย ต้มปลาคอใหญ่พี่น้องเบิ่ง ยังฮ้อนๆ อยู่พี่น้อง กินของแซ่บมันก่อนพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเบิ่ง นี่ ถ้าบ่ได้กินโตนี้ ส่ำบ่ได้กินปลาคอใหญ่พี่น้อง โอ้ คักพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย หายากเด้ ปลาคอใหญ่นะ ตัวน้อยหั้นหลายอยู่พี่น้อง ตัวใหญ่หายากเด้ ป๊าดโธ่ คุยกับแจ่ว ตัวใหญ่แบบนี้หากินยากเลยปลาคอ ปลาคอใหญ่นะ เกือบกิโลหนึ่งพี่น้อง 8 ขีด 9 ขีด ถ้าโตหนึ่งมีจัก 10 ไส้คือสิคักพี่น้อง แซ่บไส้มัน พอนี้มีแนวขมจวดจักหน่อย กินไปเย็นไปเทื่อละหน่อยพี่น้อง แจ่วหัวหอมพี่น้อง คุยกับแจ่ว หอมข่าอ่อน โอ้ย โตใหญ่กินยากพี่น้องนี่ เอาเบิ่ง ป้า พี่น้องเบิ่ง เอาจองมาซดมันค่อยจวดดีพี่น้อง โอ้ย สุดยอด ถ้ามีไข่มดซะนี่ บอกเลย พี่น้องเบิ่งแต่ก้างมันพี่น้อง โตใหญ่แฮง ลมถึกไปถึกมามันเย็นเองแกงไงพี่น้อง โอ้ย ตัวใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย อื้อหือ เหงื่อแตกกระบาดพี่น้อง โอ้ย โคตรมันเลยพี่น้อง ใส่เครื่องเทศหลายบ่มีคาวเลยพี่น้อง คาวเดียวหมด กินคาวเดียวสิหมดตัวหนึ่ง โอ้ เหื่อแตก ของแซ่บแบบนี้ 10 โตก็หมดพี่น้อง โอ้ เอา เรียบร้อยบัดนี้พี่น้อง โอ้ย ได้เมนูต้มปลาคอใหญ่ต้อนพี่ต้อนน้อง แซ่บๆ จวดคือเก่าพี่น้อง โอ้ย ได้มาโตใหญ่ๆ เกือบกิโลหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ต้อนพี่ต้อนน้อง จวดจาดคือเก่าแล้วพี่น้อง ได้เมนูของแซ่บพี่น้อง ของหายากเด้ ปลาคอใหญ่พี่น้อง จวดๆ ต้อนพี่ต้อนน้องคือเก่า เอา สิจบส่ำนี้พี่น้อง ท้ายนี้คือเก่าพี่น้อง ขอบใจพี่น้อง FC เมิดสู่คู่สู่คนที่ติดตามรับชมพอนบ่าวเหนือตลอดมาพี่น้อง บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศพี่น้อง ขอบใจหลาย เอา สำหรับคลิปนี้เฮาสิจบส่ำนี้พี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้า สบายดี